ยเงินนะครับ โอนเงินเอง ขโมยกระเป๋าตังค์อะไรก็ตามทีที่เกิดจากการขโมยจากเด็กนะครับ ง่ายๆครับ แนะนำนะครับ สองรูปแบบนะครับ ก็คือการหากินกับหาให้ได้ตังค์ คำว่าหากินก็คือให้เขาไปลงมือทำปลูกผักปลูกพืชปลูกหญ้าปลูกผ้าอะไรก็ตามทีที่เกิดจากธรรมชาติ พอมันได้มามันโตมาเสร็จปุ๊บ เอาสิ่งนั้นไปขายมันจะได้เงิน โอเคไหมครับ หรือได้เฟียส รูปแบบที่สองนะครับ ก็คือบอกวิธีการทำ อะไรก็ตามทีที่จะทำเงิน เช่นทำงาน พอทำงานและมันถึงจะได้เงิน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นแค่บอกเพียงสองแบบเนี่ยแหละครับ มันจะทำให้เด็กคนนั้นนะครับ หรือใครก็ตามที่กำลังทำอยู่ครับ เลิกสนใจการขโมย และหรือไปเล่นเกม ไปติดยาเสพติด หรือไปทำอะไรก็ตามที อะไรก็ตามโน่นนี่นั่นนะครับ มันอาจจะได้ผลมากได้ผลน้อย ก็แล้วแต่ต้องบอกเขาให้เขาหากิน กับหาอะไรครับ หาเงิน แยกสองประเภทนี้ให้ออก เสร็จปุ๊บ ลักษณะพื้นฐานตรงนี้ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กครับ พอปลูกฝังตอนโตอ่ะมันไม่เข้าแล้ว เพราะว่ามันเลยช่วงวัย เพราะฉะนั้นสมมติตอนนี้บ้านใครเด็กติดเกมอยู่ ก่อนที่เขาจะเป็นเด็กก็วางแผนการเป็นเด็กให้เขาหน่อย เสร็จปุ๊บก็แนะนำวิธีการเขาหน่อยว่าโลกใบนี้มันมีสองแบบนะลูก คือหาเงินกับหากิน เขาก็จะเลือกเอง สุดท้ายแล้วเขาก็จะไม่ไปโฟกัสสิ่งที่มันเป็นปัญหาสำหรับผู้ใหญ่ เขาจะไปโฟกัสแต่วิธีการทำยังไง ให้มันได้รายได้ รายได้นี่เป็นรูปแบบของธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่หา fiat นะครับ และสองรูปแบบของการหา fiat นั่นเอง เพราะฉะนั้นการหารายได้กับการหา fiat แยกให้ออกจากกัน อยู่ที่ผู้ใหญ่ครับ ไม่ได้อยู่ที่เด็กนะครับ เวลาแก้ เพราะฉะนั้นอย่าแก้เด็กครับ แก้ที่ผู้ใหญ่ก่อน ครสเจริญความรู้สึก ครสที่คอนเทนต์หรือครสคือคอนเทนต์ คอนเทนต์ที่ทำจากความรู้สึกครับ